ครับสวัสดีครับ LiquiMolyรังสิตครับ วันนี้มีงานของตัวเองนะฮะของ shop รถเราเอง ก็ คันนี้ขี่น้อยนะครับ ก็วันนี้เอา ลงมาล้างทำความสะอาดนะครับ เราถือโอกาสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลย ของเก่านี้ใช้ไปแค่ ไม่กี่ร้อยโลนะครับ แต่เนื่องจากระยะเวลามันถึงนะฮะเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายไปเลยนะครับ เราเปลี่ยนด้วย LiquiMoly นะครับ เกรด Race เลยนะครับ 10 50 นะครับ เปลี่ยนพร้อมกรอง K&N นะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็มีนะครับ 75W90 นะ GL5 นะครับ เติมเกียร์แล้วก็ไปเติมเฟืองท้ายนะครับ มันก็จะใช้อยู่ประมาณลิตรหนึ่งนะครับ แล้วเราไปใช้อีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นแค่ควอตมันก็จะไม่ถึงนะก็ต้องเปิดนะครับ2ขวดนะครับนี่ขวดเดียว 1 ลิตรนะครับ ใช้ได้ทั้งเฟืองท้ายและเกียร์นะครับ เบอร์เดียวกัน แต่รู้สึกว่าตัวนี้เกียร์มันจะมีความจุนะครับ เยอะหน่อยนะห้องเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเติมอีกนิดนึงนะเพราะตระกูลGS อะไรพวกนี้ก็น่าจะใช้ 1 ลิตรนะเติมได้ทั้งเกียร์ทั้ง เฟืองท้ายนะครับ อันนี้ก็น่าใช้นะครับ LiquiMoly ตัวนี้สังเคราะห์แท้นะครับก็ BMW นะก็เหมาะกับตัว 10W50 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 5 อะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะแต่ว่าเบอร์ไทยก็ให้มันเป็น 50 นะครับ เครื่อง oil cool นะฮะ ก็เหมาะสมนะครับกับเบอร์ 50 ครับ 40 เติมได้ไหม40 ก็เติมได้นะครับ แต่ว่า 50 น่าจะเหมาะกว่า เพราะว่ามันเป็นเครื่อง oil นะครับ ก็ระบายความร้อนด้วยอากาศ ถ้าเป็นเครื่องตัวLC นะก็เป็นเบอร์ 40 นะครับ ใครที่ใช้งานแล้วก็อย่าลืมดูแลนะฮะ ถ้าขี่น้อยๆก็เปลี่ยนทุกปีนะครับ แต่ทางที่ดีก็ ขี่บ้างนะครับ อย่าไปถึงขั้นว่าออกทริปปีละครั้งนะ ของผมนี่ถือว่าขี่น้อยนะแต่ว่าเราก็เอามาล้างนะครับ เอามาวอร์มนะครับ เอาไปขี่เติมน้ำมัน ขี่ไปกินขนมนะกับอั่งเปาคันนี้ก็เป็นบิ๊กไบค์คันแรกนะที่อั่งเปาได้นั่ง นะครับ เพราะว่า รถมันไม่ได้สูงมากนะฮะก็ยังพอที่จะอุ้มเขาใส่เป้เด็กนะแล้วก็พาไปกินข้าวได้นะตอนนั้นอั่งเปานั่งที่ เชียงใหม่นะก็เอาใส่รถตู้ไปนะครับ ขี่นะสนุกสนุกนะฮะ ใครที่ใช้ BM ปีเก่าปีลึกอยู่ก็แวะมาได้นะครับ ก็มีกรอง K&N นะครับ ไว้บริการนะครับ น้ำมันก็มีครบทุกเบอร์นะครับ เบอร์ 40 เบอร์ 50 นะครับ ก็มาเลือกใช้เอานะ น้ำมันฮาร์เลย์นะครับ ก็มีนะของ LiquiMoly นะก็จะเป็น 20W50 นะครับ เป็นเบอร์ตรงเลยอยู่ใน Approve ของ Harley เช่นกัน สนใจก็แวะมาใช้บริการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ